ป้าวรี พามาเก็บแล้วค่ะ เนี่ยไอ้ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะเพื่อนเนี่ย ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะป้าวรีก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ค่ะ ถ้าลูกเล็กๆอย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปเอาแต่ลูกสวยๆนะเอาทำพันธุ์เนาะ พากันเก็บเลยค่ะ Stop darling stop นี่ค่ะเพื่อนป้าวรีก็เก็บได้ขนาดนี้แล้วนะ เก็บต่อเลยค่ะ นี่ค่ะอันไหนที่ยังไม่แดงก็ไม่ต้องไปเก็บเขา อากาศมันยังอุ่นได้อยู่นะ เก็บไว้ให้เขาแดงเนาะเราก็เก็บที่อันแดงๆอย่างเงี้ยกลับบ้านนะ ดู เพื่อนเอ้ยนี่ดูความดกเขาดิ นี่ อันแดงๆอย่างนี้ก็เก็บไปเลย เนี่ยค่ะนี่นะ อันไหนที่มันไม่ค่อยแดงป้าก็ไม่เก็บนะ เดี๋ยวป้าให้ดูว่าต้นนี้ได้เยอะแค่ไหนนะคะเนี่ย ต้นเดียวนะเนี่ย นี่ต้นน้อยๆแค่นี้นะเพื่อนๆค่ะต้นน้อยๆนะ นี่เราเก็บได้ขนาดนี้เลยค่ะนี่ เก็บได้ขนาดนี้เลยนะ เนี่ยเก็บจนเก็บตั้งหลายรอบแล้วนะต้นนี้ พอแดงมาป้าก็มาเก็บค่ะ นี่ อันนี้ เกือบจะล็อตสุดท้ายเนาะเนี่ยเหลือนิดๆเหลือนิดๆแค่นี้เนี่ยเราเก็บได้แค่นี้ เดี๋ยวป้าจะพาไปเก็บอีกต้นหนึ่งค่ะนะไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะมาต้นนี้เนาะอันนี้กระถางเล็กๆเองนะป้าเลยลองปลูกสองต้นเนี่ยต้นหนึ่ง อันนี้อีก ต้นหนึ่ง เขาจะลูกใหญ่มากกว่า ที่เมื่อกี้นะอันนี้ก็เก็บจูนเด็กน้อยเนี่ยมันเป็นทางถนนเดินเนาะ พอเด็กน้อยเดินผ่านตรงนี้นะเขาก็เด็ดกินป้าบริอนุญาตให้เก็บกินเนี่ยฝั่งถนนฝั่งเนี่ยเขาก็เก็บนี่ ต้นนี้ก็ให้เขาเก็บจนแบบมันจะหมดแล้วเนาะไม่ต้องไปดูต้นนี้ เนี่ยค่ะนี่ป้าวรีก็มาเก็บ ถามว่า ทำไมต้นนี้ดูมันเปล่งปลั่งแล้วก็ติ่งตึงนะ ป้าวรีไม่เข้าใจว่าทำไมมะเขือเทศต่างประเทศนะมันชอบน้ำนี่ ป้าวรีก็เอาน้ำมาขังไว้อย่างนี้นะคะ เนี่ย มันเป็น เนี่ย ป้าวรีก็เอาถาดมารองไว้ แล้วก็เอาน้ำใส่นะคะ เนี่ยแบบนี้เพื่อนเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม ประมาณแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าวรีพาเก็บเลยเนาะ คุณลุงสำรวจนะคะ <laughs> ป้าวรีไปซื้อที่นอนค่ะ แล้วก็เลยเข้ามาที่สวนเลย โรงงานมันติดอยู่กับบ้านป้าวรีนะตรงข้ามบ้านเอง แล้วก็อยู่ติดกับสวนป้าด้วยค่ะ ง่ายมากเลยนะคะอันนี้ลูกมันแตก ถามว่าทำไมลูกแตก เจอฝนหนัก พอเขาเจอฝนตกหนักๆอ่ะเขาจะแตกนะคะเพื่อนๆนี่แตกอย่างนี้นะคะ นี่ ทิ้งไปค่ะเก็บไปค่ะ เก็บไป โอ้ยมะเขือเทศอะปลูกแค่นี้ก็ได้กินเยอะนะ ป้าน่ะ ได้แช่แข็งไว้เยอะอยู่นะ2 ถุงเนี่ยนี่ค่ะ2 ถุงเลยนะ ถุงซิปมาค่ะเนี่ยเก็บไป เดี๋ยวฝั่งทางนู้นเราก็ไม่ต้องไปเก็บหมด ไว้ให้เด็กๆเขามาเก็บกินค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็ดกอยู่นะเนี่ยป้าวรีต้องเอาแบบลูกใหญ่ๆไปนะ เอาไปผ่าแล้วเอาอุ้ยดู อันนี้ก็เจอเหมือนกันเนี่ย เจอหอยทากอ่ะโยนลงไปเดี๋ยว เขาจะได้เป็นต้นกล้าให้เราปีหน้าเนาะเนี่ยเยอะเลยเนี่ยมันขึ้นมาแทะได้นะเพื่อนเนี่ยป้าวรีก็ได้เก็บมะเขือเทศพอแล้วนะคะ นี่ ได้ขนาดนี้เลยนี่ค่ะนี่ได้เยอะเลย นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวป้าวรีก็จะพาดูผักในสวนป้าเล็กๆน้อยๆนะอ่ะ darling อ่ะ <laughs> ให้คุณลุงเอาไปเก็บ <laughs> ป้าวรีก็ยังเหลือฟักทองอยู่ เก็บไว้ก่อนค่ะ จริงๆเขาแก่แล้วนะ ดู นี่นะคะ ถ้าเขาแก่นะเนี่ย ดูไอ้ตรงหัวขั้วเขาจะเป็นแบบนี้นะ ออกสีน้ำตาลค่ะนี่ ตอนนี้ป้าวารีพามาดูพริกบ้างโอ้ยดูพริกป้าวารี เพื่อนๆเอ้ย
Can't believe that survived the storms.
เขากำลังติดเยอะเลยดูดิ เป็นพวงๆเลยนะเพื่อนๆดูนะคะพริกโอ้ยเนาะ ดู ติดเยอะเลย เนี่ยฝรั่งเขาไม่เคยเห็นนะสามี เนี่ยคุณลุงแกไม่เคยเห็นนะคะเพราะว่าไม่ค่อยเข้าสวนเด้อ ต้นนี้เขายังเล็กๆอยู่ค่ะเนี่ยเขายังเล็กๆนะนี่ ดูดิ เล็กๆนะดูเพื่อนเอ้ยดูฝั่งนี้ก็ นี่ เต็มเลยนะ ดูดิ ดกมากเลย เขาดกมากดูฝั่งทางนู้นก็เริ่มแดงแล้วนะ อันนี้มันเป็นป้าวรีคิดว่า มันเป็นอินเดียนะ โอ้ยเพื่อนดู เนี่ย เพื่อนมองเห็นไหม ป้าวรีคิดว่าเพื่อนมองไม่เห็นหรอกมั้ง หอยเนี่ยหอยอย่างเงี้ยมันชอบกินพริกนะคะเพื่อนนี่ ดูมันปีนเนี่ย มันปีนได้นะเนี่ย นี่ขนาดอยู่ในกรีนเฮาส์นะ นี่ อย่างร้ายเลยนะที่มันกินมะเขือ ที่มันกินมะเขือเทศป้าวรีเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าวรีจะจัดการมัน ไม่ให้เห็นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว ไว้ตรงนี้ไม่ให้เห็นนะ มะเขือป้าวรีก็ กำลังจะโต <coughs> กำลังจะโตขออภัยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน อากาศเย็นมันมาแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้ป้าวรีก็จะตัดใบเขานะคะ เนี่ยไอ้ที่มันออกดอกมาใหม่ๆนะไม่ทันแล้วนะคะ นี่ อ่านเพื่อนนี่ อันนี้ผักชีค่ะป้าวรีเพาะจะทำพันธุ์ปีหน้าเนาะ ป้าวรีก็มา พามาเที่ยวแค่หอมปากหอมคอเนาะมาดูสวนป้าเนาะ นี่เพื่อนเขาบอกว่าป้าขอดูไอ้ พริกระฆังหน่อยเดี๋ยวพาไปดูพริกระฆังหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็ป้าวรีก็จะขอตัวนะคะทำความสะอาดสวน นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะต้นหนึ่งอ่ะ เขาเยอะขนาดนี้นะนี่ป้าวรีเก็บไปเยอะแล้วนะเนี่ย เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บนะสงสารต้นแม่เขานะคะ เนี่ยดูข้างบนก็พอข้างบน รอบต้นนะไม่ใช่แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ เขาออกแบบจนโอ้โหแบบ ฝรั่งนี่เขาบอกโอ้ย ทำไมปลูกพริกได้ออกลูกขนาดนี้ดกขนาดนี้ แล้วไม่ใช่แค่ต้นนี้ต้นเดียวนะทุกต้นนะเพื่อนดู เนี่ยดู เนี่ยต้นพวกนี้น่ะ ต้นเล็กๆเองเนี่ยนะต้นเตี้ยๆเองนะ เพื่อนๆเอ้ยป้าวรีเก็บจน เนี่ยพอเราเก็บปุ๊บ เขาก็จะออกดอกแล้วออกลูกมาใหม่อย่างนี้นะคะเพื่อนเนี่ย ออกลูกมาใหม่พอเก็บปุ๊บ อาหารเขาก็ไปเลี้ยงลูกเขา ลูกใหม่ๆมา ดูต้นนี้นะ เพื่อน เพื่อนเอ้ยดู มันทุกต้นเลยนะนี่ เพื่อนดูนะทุกต้นเลยนะ มันออกลูกดกเต็มไปหมดเลยนะ โอ้ย ป้าวารีนี่ภูมิใจสุดๆไปเลย ไอ้นี่ก็พริก เหมือนที่ป้าวารีให้ดูในเฮาส์อ่ะ เหมือนกันเลย ไม่มีที่เก็บ ดูค่ะ นี่ก็ดกน่าดูเลย ไม่ทันแล้วเนี่ย ป้าวารีว่าไม่ทันแล้ว กะว่าจะตัดกิ่งเขาแล้วก็เก็บตอไว้นะคะ ไว้เลี้ยงปีหน้าจะลองดูเนาะ โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ ป้าวารีขอตัวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ